สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศ แพทย์อายุรกรรม เฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการใช้ออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในคนไข้ปวดหัวชนิดคลัสเตอร์นะครับ ซึ่งก็มาทำคลิปตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับผู้ป่วยท่านหนึ่งนะครับ ว่าหมอจะอธิบายวิธีการใช้ออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในโรคคลัสเตอร์ของเขาให้นะครับ เอ่อ เนื่องจากอาจจะยังไม่มีคลิปที่ใช้ในการ เอ่อ วิธีที่ทำให้ได้ออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในคนไข้คลัสเตอร์มากนักนะครับ ก็ถือว่าผู้ป่วยท่านอื่นก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับ คลิปแรกเนี่ยขอพูดก่อนว่า เกริ่นก่อนว่า เอ่อ วิธีการที่เราใช้ออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในคนไข้คลัสเตอร์เนี่ยที่มาที่ไปเนี่ยมันมีหลักฐานทางการแพทย์นะครับ ว่าในเฉพาะคนไข้โรคคลัสเตอร์นะครับ ไม่นับรวมถึงไมเกรนนะครับ ก็คือออกซิเจนเนี่ยถ้าสามารถเรารับออกซิเจนเนี่ยดมออกซิเจนเนี่ยที่เข้มข้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยอาการปวดหัวของโรคคลัสเตอร์ชนิดเฉียบพลันเนี่ยก็จะหายเร็วขึ้นนะครับ โดยมีงานศึกษาเนี่ยที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เอ่อ ซึ่งกลไกการ เอ่อ ที่ออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้ผู้ป่วยคลัสเตอร์เนี่ยดีขึ้นเนี่ยเขาเชื่อว่ามันเกิดจากสาเหตุหนึ่งก็คือว่าออกซิเจนเนี่ยจะทำให้ตัวหลอดเลือดสมองเนี่ยมันเกิดการหดตัวลงเล็กน้อยนะครับ ซึ่งผู้ป่วยในกลุ่มคลัสเตอร์เนี่ยก็มีความคล้ายๆไมเกรนส่วนหนึ่งก็คือ เอ่อ หลอดเลือดตอนที่เขาปวดเนี่ยจะมีการขยายตัวขึ้นนะครับ ชั่วคราวนะครับ ฉะนั้นการที่ได้ออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะทำให้หลอดเลือด เอ่อ หดลงเนี่ยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยปวดน้อยลงแล้วก็หายปวดได้ง่ายขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็มีข้อ เอ่อ ขัดแย้งแล้วก็มีข้อที่ เอ่อ กลไกทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบันก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่า อ้าวแล้วทำไมในคนไข้ไมเกรนเนี่ยถึงไม่ได้แนะนำในการใช้ออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการรักษาด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็คิดว่าคงมีกลไกอื่นที่ทำให้ออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ผลเฉพาะในโรคคลัสเตอร์เนี่ยด้วยกลไกอื่นอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในคนไข้ไมเกรนเนี่ยยังไม่ได้แนะนำนะครับ แต่ว่าในผู้ป่วยคลัสเตอร์เนี่ยสามารถนำไปใช้พร้อมๆกับการรับประทานยาแก้ปวดฉุกเฉินชนิดต่างๆที่ได้กล่าวไปได้นะครับ เอ่อ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าการที่เราจะได้ออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะต้องมีปัจจัยอยู่สามอย่างนะครับที่ทำให้เราได้ออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งก็คือเราจะต้องมีเครื่องที่ผลิตออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จากแหล่งกำเนิดเนี่ยให้ได้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถังออกซิเจนสีเขียว ซึ่งจะมีหลายขนาดนะครับ หรือจะเป็นเครื่อง เอ่อ เขาเรียกว่าเครื่องออกซิเจนคอนเดนเซอร์นะครับ ก็คือเป็นเครื่องที่สามารถ เอ่อ นำออกซิเจนในชั้นบรรยากาศเนี่ยมาควบแน่นนะครับ ให้ได้ปริมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแต่ว่าเครื่องออกซิเจนคอนเดนเซอร์เนี่ยจะต้องเลือกนิดนึง เพราะว่า เครื่องออกซิเจนคอนเดนเซอร์เนี่ยในปัจจุบันส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่สามารถทำความ แรงของการปล่อยลมออกมาเนี่ย ได้เกิน ห้า ลิตรนะครับ แต่ว่าในกลุ่ม โรคคลัสเตอร์ที่ต้องการออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมักจะต้องการออกซิเจนลมที่ปล่อยออกมาเนี่ยหรือเขาเรียกว่า flow เนี่ยอย่างน้อยๆในงานศึกษาเนี่ยก็คือ เจ็ด ลิตรขึ้นไปนะครับ งั้นต้องเลือกนิดนึงว่า เครื่องออกซิเจนคอนเดนเซอร์เนี่ย สามารถผลิตได้ flow ที่ เจ็ด ลิตรขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ซึ่ง มันก็จะเป็นรุ่นที่ต้องดีกว่าปกตินิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆผู้ป่วยคลัสเตอร์เนี่ยไม่ได้เป็นผู้ป่วยที่ต้องการออกซิเจนบ่อยเหมือนโรคปอดหรือโรคการหายใจอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นจริง ผมเองเนี่ยแนะนำให้ ซื้อแค่ถังเขียว ติดบ้านเอาไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราเป็น ปวดหัวคลัสเตอร์เนี่ยเราใช้ถังเขียวหมดแล้วก็ไปเติมได้นะครับ เราไม่ได้ต้องใช้ต่อเนื่องครับ ฉะนั้นจริงถังเขียวเนี่ยก็พอแล้วที่เก็บไว้ที่บ้านเวลาที่เรา ปวดหัวคลัสเตอร์ขึ้นมานะครับ งั้นข้อแรกเนี่ยออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวที่สร้างแหล่งกำเนิดขึ้นมาเนี่ยผมก็แนะนำเป็นตัวถังออกซิเจนสีเขียวธรรมดานะครับ แล้วถามว่า ออกซิเจนในชั้นบรรยากาศเนี่ย มันประมาณเท่าไหร่มันพอไหมนะครับ ไม่พอนะครับ ออกซิเจนในชั้นบรรยากาศเนี่ยจะมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอากาศทั้งหมดเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราหายใจปกติเนี่ยจะมีออกซิเจนอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แก๊สส่วนใหญ่ที่เราหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นไนโตรเจนนะครับ แต่ออกซิเจนที่อยู่ในแท้งเขียวเนี่ยเราเป็นออกซิเจนที่อัดมาจากร้านอัดออกซิเจน ซึ่งจะมีออกซิเจนในนั้นเนี่ยปล่อยออกมาได้ทีละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ อันนี้ข้อแรกผ่านไปแล้วนะครับ ข้อที่สองก็คือ เอ่อจำเป็นที่จะต้องมีตัว เอ่อปรับ แรงของออกซิเจนที่ออกมานะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือน เอ่อ พลาสติกใสๆนะครับ แล้วมีเหมือน ลูกลูกลอยอยู่ขึ้นลงขึ้นลงตามที่เราปรับนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปหน้าๆผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวอุปกรณ์ที่เราใช้ปรับ ความแรงของ ออกซิเจนที่ปล่อยออกมานะครับ ภาษาอังกฤษเขาก็จะใช้คำว่า flow นะครับ ซึ่ง อันนี้นี่เองนะครับ ถังเขียวเนี่ยจะสามารถปล่อย flow ได้สูงมากนะครับ อาจจะถึง สิบถึงยี่สิบ ลิตรขึ้นไปได้นะครับ ส่วนอย่างที่บอกคือ flow ของกลุ่มเครื่องผลิตออกซิเจน เครื่องควบแน่นออกซิเจน ที่เป็นออกซิเจนคอนเดนเซอร์ที่เป็นเครื่องเนี่ย เอ่อ ก็ต้องเลือกรุ่นที่ผลิต flow ได้เกิน เจ็ด ลิตรขึ้นไปนะครับ ตัวผลิต ตัวแหล่งกำเนิดออกซิเจนเนี่ยปล่อยออกซิเจนออกมาเนี่ยอาจจะได้อย่างถังเขียวเนี่ยจะได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตรต่อนาทีนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวกำกับอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราจะเปิดจริงๆเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในคนไข้คลัสเตอร์เนี่ยตามคำแนะนำก็คือเปิดตั้งแต่ เจ็ด ลิตรขึ้นไปก็พอครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะประหยัดออกซิเจนและจะใช้ได้นานที่สุดเนี่ยก็ควรจะเปิดประมาณ เจ็ดถึงแปด ลิตรก็พอนะครับ ก็ถ้ามีตัวอย่างของจริงเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูในคลิปหน้าอีกทีนึงนะครับ คราวนี้ สองอันแรกเนี่ยคิดว่าคงไม่ค่อยมีใครพลาดนะครับ เพราะว่าเราก็มีถังเขียวนะครับ สามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับ ตัว ที่จะกำหนด โฟลว์ของออกซิเจนเนี่ยเขาก็มักจะ แถมมากับวันที่ซื้อถังอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราปรับก็เห็นชัดเจนว่าเลขเจ็ดเลขแปดอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่ยากครับ อันที่สามเนี่ยจะเป็นอันที่พลาดกันเยอะ แล้วก็ มีความเข้าใจที่ซับซ้อนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาพูดถึง ตัวที่เราดมออกซิเจนเนี่ยว่าเราควรจะใช้แบบไหนถึงจะได้ออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ผมก็มีตัวอย่างก่อนที่จะอัดคลิปหน้านะครับ ก็คือแบบแรกก็คือเขาเรียกว่าตัว cannula นะครับ ออกซิเจน cannula ที่เรา ใส่ที่จมูกนะครับ อันนี้แบบแรกนะครับ แบบที่สองก็คือแบบ เขาเรียกว่าเป็น ออกซิเจนแมสนะครับ อย่างนี้นะครับ ออกซิเจนแมสเนี่ย มันจะมีสอง สอง สอง สองจุดที่ที่ต้องดูนะครับ ก็คือ หนึ่งก็คือจุดที่เป็น เว้านะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ บางรุ่นไม่มีนะครับ หรือบางทีเราไม่รู้เราก็ดึงออกนะครับ อันนี้นะครับ หนึ่งต้องมีเห็นว่ามีเว้านะครับ อันที่สองคือ มีแบบที่มีถุงแล้วก็ไม่มีถุงนะครับ อันนี้เป็นแบบที่มีถุงนะครับ ถามว่ามันต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะแนะนำละเอียดอีกทีนึงคลิปหน้านะครับ ก็ติดตามได้ครับว่า ออกซิเจนที่เราใช้สองแบบนี้มันได้ออกซิเจนต่างกันยังไงนะครับ